ต้มสิ้นต้มสิ้นนะคะ ของกินอยู่บ้านเฮาบ่อึดเลยค่ะ ต้มสิ้นนะคะ นึ่งปลาข้อนะคะ <laughs> นึ่งปลาข้อใหญ่นึ่งปลาข้อใหญ่เนาะค่ะ ไปใส่อยู่สวนเฮานั่นเองเนาะค่ะ รอให้หม้อเดือดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเนาะ
บ่ ไอ้ซึ่งบ่มีแล้ว
เฮ็ดจิ้ม จิ้มจุ่มค่ะ
บ่มีแล้วไอ้ซึ่งเราบ่
เนี่ยจะบ่ได้ปรุงเพื่อ
ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เตรียมเตรียม
อันนี้ก้อย
อันนี้ก็หมักเนื้อไว้แล้ว เออหมักเพี้ยหมักเพี้ยไว้
เพี้ยมัก
หมักเพี้ยไว้
โอ้สั่งเอาสั่งลูกพี่หนูโลดหนูจำไม่ได้
กำลังเดือดโอโอโออยู่ค่ะ
ให้เราจิบได้ไงวะ ให้เราโว้ไง
อยู่ดึกเลย
ตี 3 ครึ่งเนาะมานอนก็นอนมารับกัน
ปัดโถโอ้ที่เฮากลับจากอันเขาไปเบิ่งน้ำท่วมแล้วนะ
โอ้ย แล้วมานอนก็เป็น
น้ำจิ้ม จิ้มจุซอยจุสิเฮ็ดซอยจุเด้อค่ะ ซอยไปแล้วเนาะอันนี้เฮ็ดน้ำจิ้มไปจุเด้อค่ะ
หัวได้ใส่พริก
อันนั้นจะทำราบ
สงสัยจะใส่น้ำจิ้มอย่างน้อยนะบ่บีบ่ขม เว้ยน้ำบ่ขม
เพี้ย
น้ำปลา นั่นแหละ
หอมหอมหอมข้าวคั่วพี่น้อง ใส่บักพริกด้วยติ
ใส่ละที่คนน่ะ
ช่วงเป็นตะบุเผ็ดแท้
เผ็ดเผ็ดได้มันเนี่ย
ว่ามันเผ็ด
แดงครึ่งอยู่บ่เผ็ดนี่เนาะ
ติ
ดู
แดงเป็นครึ่ง
ใส่แต่หอมสดพอแล้ว
ใส่ของขมค่ะ ใส่ของขม
พอดีเบิด
มันพอดีเหมือนมาล้างขวดบ่ใส่ล้างขวดใส่ <laughs> ผัดกะเพรายังล้างครกเนาะบีก็ล้างขวดใส่เนี่ย
ชูรสนะครับ
ชูรสค่ะชูรสเชฟบอกว่าชูรส
พริกป่น เนาะ จะรสจัดบ่
เอาเลย ตามเจ้าเลย บ่ต้องไปตามคนอื่น ไปตามสูตรเจ้าของ ไปตามใจคนอื่นกับคนอื่นมาเฮ็ดเองเลยเว้ยเนาะ
ว่าเอ็ด ตามสูตรเจ้าของ
แม่น
ข้าวคั่ว
เฮาต้องมั่นใจในสูตรของเฮา เฮาก็เฮ็ดสูตรของเฮาหั่นล่ะ ถ้าเพิ่นอยากแบบว่าอันนั้นเพิ่นก็สิบอกเฮาเอง
น้ำพริกกลับเอา
แม่น
คั่ว
เป็นข้าวคั่วหอม พี่น้อง ข้าวคั่วใหม่หอม เอาคือซ้อนแท้ละนอนละงัง
ซ้อน ไปยังซ้อนแล้ว
โอ้ย หอมข้าวคั่ว มีคนมักข้าวคั่วหยังวะ คันซั่นซุปหน่อไม้ส้มบ่ใส่ข้าวคั่วดอก ซุปบักแตบก็ใส่หมด เพิ่นใส่งาแม่นบ่
ใส่งาด้วยเนาะ
แม่นบ่ เฮ้อ มักข้าวคั่วค่ะ มักข้าวคั่ว ยายจอยซุปนี่ เราสิแบ่งให้ต่างหากเลย ใส่ข้าวคั่วให้แม่น ซุปบักถั่ว ซุปบักเห็ดกระด้างนะ เราใส่บักแตบ โอ้ย เราใส่บักอันงา เราใส่งา น้องนี่ใส่ข้าวคั่วเซ้ย มักรสชาติ รสชาติข้าวคั่วมันหอมแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ ขมอำลำ
ขมอำลำ เติมอะไรอีก
น่าจะพอ น่าจะบ่พอ
ลองซิมเอาเอง เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ เพื่อความนัว
แซ่บๆ ลูกในท้องก็แซ่บ
<laughs> แซ่บพันลูกในท้อง <laughs> ได้แล้วแม่นบ่ ไปเจอกันหน้าบ้านนะคะ อันจิ้มจุ่มนะ
ถึงแท้ๆ เอกลักษณ์
ถึงแท้ๆ เอกลักษณ์เลย
บ่ เอกซื้อตะเล
บ่เขาขัน เขาขันเนาะ ถ้าบ่ขันได้คือ
คือคายอีกติ
คือคายอีก
ยากอีก
ยังไงจะเอาลูกขึ้นมากินได้ยังไง
กินก็บ่กินเนี่ยดิ
นี่ค่ะ ลาบ